สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไวรัลอิ่มเอมใจแจกอั่งเปาให้คนเก็บขยะมอเตอร์ไซค์รับจ้างสังเกตอาการผู้รับดีๆมีพีคสิ่งที่หลายคนรอคอยในเทศกาลตรุษจีนมันย่อมมีคำว่าอั่งเปาอยู่ในนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเพียงอย่างเดียวที่จะได้แต่ผู้ใหญ่ก็สามารถได้อั่งเปาด้วยสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สมาชิก TikTok รายหนึ่งมีการลงคลิปแจกอั่งเปาคนเก็บขยะเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีโดยชายเจ้าของบ้านคนแจกอั่งเปาได้เรียกพนักงานเก็บขยะทุกคนที่กำลังเก็บขยะอยู่หน้าบ้านให้มารับเงินทีละคนแม้กระทั่งคนขับรถเก็บขยะก็ยังได้ทันทีที่ผู้รับรับเงินจากมือก็ยังยกมือไหว้ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งนอกจากพนักงานเก็บขยะแล้วยังมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ได้รับอีกด้วยโดยชายผู้ให้นับธนบัตรเป็นฟ่อนๆจำนวนห้าใบส่งให้คาดว่าน่าจะมอบให้คนละห้าร้อยบาทด้านชาวเน็ตชื่นชมในความใส่ใจคนทำงานระดับล่างที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงพร้อมอวยพรให้เจ้าของคลิปมีแต่ความสุขได้สิ่งดีๆกลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ